สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมนะฮะ กับผมปาล์มสามบาทห้าบาท เจอกันทุกเช้าแบบนี้แน่นอนครับ ก็คงจะต้องอัปเดตข่าวสารของเชลซี หรือว่าถ้ามีข่าวใหญ่ๆที่เกิดขึ้นเป็นบิ๊กดีลนะฮะ มีการย้ายทีมเนี่ยก็จะมาสรุปให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ Blues Today ก็ส่งเป็น Super Thanks ก็ได้นะครับ ก็จะขอบคุณมากๆนะฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องราวของเลวายโควิลนะฮะ เรื่องของตลาดซื้อขายมีอะไรกันบ้างนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่ม สิงห์เลมอนโซดาครับ ยูสุเลมอนโซดา แดงมะนาวโซดา แล้วก็บ๊วยเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็บ่ายๆเจออากาศร้อนอยากจะสดชื่น ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆครับกับ Suzuki Easy Drive ครับ เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณครับ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือนครับ โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ก็เริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ก่อนนะครับ มีสื่อไปสัมภาษณ์ฮูเลียน อัลวาเรสครับ ที่ตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีนะครับก็เขาบอกว่าผมรู้สึกเฉยๆนะครับ ผมรู้สึกดีและมีความสุขที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และเดี๋ยวเราจะรอดูว่าในท้ายที่สุดจะเกิดอะไรขึ้น แกก็เหมือนสัมภาษณ์ในเชิงแบบกักๆนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับก็ มี เรื่องของไบรตันครับที่เป็นข่าวดีว่าบรรลุนะฮะข้อตกลงในการได้โค้ชคนใหม่ก็คือทางฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์นะครับภายในสัปดาห์นี้เป็นการพูดคุยกับต้นสังกัดรายนี้สำหรับโค้ชรายนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับดีลเนี่ยใกล้จะบรรลุข้อตกลงกันแล้วครับโดยทุกฝ่ายจะผลักดันให้ดีลนี้เสร็จสิ้นโดยเร็วโดยเขาจะเป็นผู้จัดการทีมที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คือ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ขณะที่ Daily Mail ก็อัปเดตอาการบาดเจ็บของนิโคลัสแจ็กสันเมื่อวานนี้อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าล่าสุด Daily Mail ก็บอกว่าแจ็กสันเนี่ยอาจจะฟิต สมบูรณ์นะฮะไม่ไม่เต็มที่นะครับตอนพรีซีซั่นที่เชลซีจะเริ่มขึ้นหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขณะไปเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ขณะที่ The Guardian ครับรายงานบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย วางแกรมพอตเตอร์เป็นเป้าหมายหลักที่จะมาแทนเอนโซ มาเรสกาในตำแหน่งผู้จัดการทีมแต่ก็มีการพิจารณาตัวเลือกอื่นๆเช่นสตีฟคูเปอร์ของ Forest ไว้ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันในช่วงดึกที่ผ่านมาครับประมาณสักตีหนึ่งบ้านเราเนี่ยมีรายงานจากฟลอเรนเพทเทนเบิร์กนะครับก็เป็นสื่อชื่อดังในเยอรมันเนี่ยบอกว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้พิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับเลวายโควิลจากเชลซีอย่างจริงจังนะครับโดยเซนเตอร์แบ็ก เท้าซ้ายรายนี้เนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากจากสโมสรในเยอรมันนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะฮะช่วงเวลาประมาณตีสองนิดๆนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยไม่ต้องการที่จะขายเลวายโควิลออกจากทีมนะครับก็ก่อนหน้านี้เซ็นสัญญายาวไปแล้วนะถ้าใครจำกันได้เพราะฉะนั้นข่าวนี้เนี่ยคือเขาคงสนใจแหละแต่สุดท้ายโควิลเนี่ยจะเป็นอนาคตของเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้แฟนเชลซีสบายใจได้ผมเชื่อว่าไม่ปล่อยแน่นอนนะฮะ ขณะเดียวกันโรมาโน่ก็รายงานครับจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเชลซีเป็นผู้นำในศึกในดีลของไมเคิลโอลิเซ่ครับแมนยูไนเต็ดก็ยังสนใจโอลิเซ่อยู่ครับและจะเดินหน้าดีลนี้หลังจากได้ผลสรุปในตำแหน่งผู้จัดการทีม นอกจากนี้โรมาโน่ยังรายงานครับว่าเชลซีพยายามผลักดันและยืนหยัดในดีลของโอลิเซ่จริงๆครับพวกเขาต้องการเอานักเตะเข้ามาสู่ทีมให้ได้มากที่สุดก่อนเดือนกรกฎาคมโดยในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยจะมีการพูดคุยกับทั้งเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะเดียวกันโรมาโน่ก็ออกมา ให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าล่าสุดที่ผมเข้าใจเนี่ยคือบอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันเนี่ยถูกใจในตัวของอามาโดโบรยาครับแต่ด้วยสภาวะทางการเงินของทีมครับทำให้สถานการณ์ของทั้งสองฝ่ายอยู่ในขั้นตอนการเตรียมตัวยังไม่ถึงขั้นใกล้เคียงที่จะปิดดีลครับทีมอื่นก็ให้ความสนใจเช่นกันครับจากการคาดการณ์ที่ว่าโบรยาจะย้ายออกจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน ซึ่งในช่วงเวลาตีสองบ้านเราครับดึกๆเนี่ยก็มีรายงานว่ามีทางวอล์ฟบวกครับทีมดังจากเยอรมันนะครับซึ่ง มีราฟ ฮาเซนฮุตเทิลเนี่ยคุมทีมอยู่เนี่ยก็ให้ความสนใจที่จะดึงตัวอามาโดโบรยาเช่นกันนะฮะกลายเป็นนักเตะที่ขายดีเฉยเลยสำหรับโบรยานะครับ ขณะเดียวกันโรมาโน่ก็รายงานบอกว่าเขาบอกว่าผมคิดว่าเบนจามินเซสโกจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองเนี่ยในเร็วๆนี้ นอกจากนี้ก็มีรายงานครับบอกว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่บอกว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะรับพิจารณาข้อเสนอก้อนโตในดีลของโจชัวคิมมิชในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากการเจรจาต่อสัญญาไม่มีความคืบหน้าเลยแม้แต่น้อยนะครับก็มีแมนซิตี้แหละที่เป็นตัวเต็งนะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็รายงานเรื่องของอาวาเรสล่าสุดนะครับบอกว่ามีความสนใจในตัวของอาวาเรสจริงแต่ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อโดยตรงจากเชลซีครับไม่มีอะไรชัดเจนเกิดขึ้นกับทั้งฝั่งแมนซิตี้และตัวนักเตะครับสถานการณ์ยังคงเปิดกว้างแต่ผมยืนยันได้ว่าแมนซิตี้จะสู้เพื่อเก็บนักเตะเอาไว้กับทีม ขณะที่ดีลใหญ่ๆก็มีอาวาลีครับพร้อมยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรครับเพื่อดึงตัววิกเตอร์โอซิมเฮนไปร่วมทีมแม้ว่าจะต้องรอดูว่าเขาอยากจะไปเล่นในซาอุดิอาระเบียหรือไม่นะครับเพราะก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วก็มีรายงานว่าเชลซีถอนสมอจากทางโอซิมเฮนแล้วนะครับ ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเอเวอร์ตันเนี่ยประเมินค่าตัวของจาเรตแบรนเวตไว้ที่ระดับเดียวกับยอสโกกวาดิโอครับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์และเวสลีย์โฟฟาน่าที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้แมนยูจะต้องเตรียมเงินราวๆ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับดีลของจาเรตแบรนเวตนะครับก็ดูแล้วดีลนี้นี่ผมพูดเลยครับว่าเลือดตาแทบกระเด็นแน่ถ้าแมนยูไปเอาจาเรตแบรนเวตนะฮะแต่จริงๆอีกหนึ่งเป้าหมายที่ ลิเวอร์พูลเออขออภัยทางแมนยูสนใจก็คือมาร์เกฮีนะครับซึ่งมาร์เกฮีเนี่ยก็ราคาน่าจะถูกกว่านะครับขณะเดียวกันสปอร์ตสื่อในสเปนก็บอกว่าชาบี้ครับกุนซืออดีตกุนซือของบาร์เซโลนาเนี่ยอยากคุมทีมใน Premier League นะครับก็ไม่รู้ว่าทีมไหนจะได้ไปนะเพราะตอนนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ยังไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะปลดเอริกเทนฮากหรือเปล่าสัปดาห์นี้น่าจะได้คำตอบนะครับขณะเดียวกันมาก้าสื่อในสเปนเนี่ยมีรายงานว่าเรอัลมาดริด นะฮะกับฟลอเรนเวียตเนี่ยข่าวลือว่าสามารถบรรลุข้อตกลงกับนักเตะได้แล้วก็จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะเขาบอกค่าตัวเนี่ยอยู่ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเลยนะครับซึ่งดูค่อนข้างจะโหดแล้วก็โอเวอร์ไปนิดนึงนะฮะที่เหลือเนี่ยเท่าที่ดูนะครับก็จะเป็นข่าวลือซะมากกว่าตีไว้เป็นลือเลยนะฮะเรื่องของ เฟเนบาเช่ของมูริญโญ่ครับพร้อมที่จะทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ดึงเมสันกรีนวูดนะครับแต่ย้ำนะฮะว่านี่เป็นข่าวจากเดอะซันเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงที่เป็นข่าวฉาวนะครับเมื่อคืนนี้แคมป์ทีมชาติเยอรมันครับนิคลาสฟูครุกกับอันโตนิโอรูดิเกอร์จะสอยกันครับโอ้โหจะซัดกันนะเหมือนฟูครุกไม่ happy ที่รูดิเกอร์เข้า อ่า tackle แบบหนักหน่วงไปหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จะสามารถเคลียร์กันได้หรือเปล่าสำหรับคู่นี้นะครับโอ้โหจะซัดกันแล้วฮะสำหรับแคมป์เยอรมันจะล่อกันเองซะแล้วนะครับที่เหลือก็ดูแล้วยังไม่มีอะไรที่ขยับมากมายนะครับของเชลซีนี่อาจจะดูเงียบๆด้วยซ้ำนะครับก็มีเรื่องของไมเคิลโอลิเซ่กับเลวายโควิลที่ มีเข้ามาฝากเท่านั้นเองที่เหลือก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วก็อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยกันในวันนี้ด้วยนัดสำคัญกับสิงคโปร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ